こんにちはซีซีですตอนนี้ซีซีอยู่ที่ญี่ปุ่นกับงาน Osaka World Expo 2025 ค่ะ กลับมาพบกับซีซีใน CP LAND News Flash วันนี้จะพาทุกคนมาเจองานมหกรรมระดับโลกที่หลายคนรอคอย Osaka World Expo 2025 จัดขึ้นที่เกาะยูเมชิมะ เมืองโอซาก้า ภายใต้ธีม Designing Future Society for Our Lives หรือออกแบบสังคมอนาคตเพื่อชีวิตของเราค่ะ บรรยากาศคึกคักสุดๆ เพราะที่นี่รวมหมดทั้งเทคโนโลยีล้ำๆ นวัตกรรมใหม่ๆ และวัฒนธรรมจากทั่วโลกไว้ที่เดียว ที่สำคัญ งานนี้จัดถึง 13 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ ซีซีเลยเก็บไฮไลท์บาง pavilion มาฝากค่ะ เริ่มที่ Singapore Pavilion หรือ The Dream Sphere โดมสีแดงกลมสะดุดตา ภายในจัดเต็มทั้งงานศิลปะ อาหาร และวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดตัวตนของสิงคโปร์ได้ชัดมาก ๆ ต่อด้วย Italy Pavilion กับคอนเซปต์ Art Regenerate Life หรือศิลปะฟื้นชีวิต
แบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 โซน ทั้งโรงละคร เมืองในอุดมคติ และสวนอิตาลี เชื่อมศิลปะ แฟชั่น ดีไซน์ และนวัตกรรมเข้าด้วยกันอย่างลงตัว
และอีก pavilion ที่ต้องพูดถึงคือ USA Pavilion ดีไซน์สุดล้ำ มีจอ LED ยักษ์ตรงกลาง ถ่ายทอดแนวคิด Imagine what we can create together ที่ชวนให้เห็นพลังคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรม และการทำงานร่วมกันเพื่ออนาคตค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ เพราะงาน Osaka Expo 2025 ยังมีอีกเพียบ ทั้งเทคโนโลยี ศิลปะ และวัฒนธรรมจากกว่า 150 ประเทศทั่วโลก ใครที่มองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ต้องมาให้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน CP LAND News Flash ค่ะ